มาในเส้นทางของการเจริญสติ ความรู้สึกตัวนั่นแหละ นะฮะผมก็ทำเส้นทางนั้นมาตลอด แล้วก็เล่าก็อาจจะซ้ำเนาะเพราะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในขณะที่ผมกำลังทำงานไง คือผมเจริญสติตลอดต่อช่วงไปตลอดเลย แล้วผมก็ทำงานอยู่ธนาคาร ผมก็นั่งคีย์งานเห็นลูกค้าเดินมาเนี่ย เราก็คิดไปว่า คุณสมศรีเดินมาแล้ว ใช่ไหมเดินมาแล้ววันนี้เขาจะทำอะไรนะ พอเราคิดไปเราก็มองอ๋อเขาเอาเงินสอดใส่สมุดมาอ๋อวันนี้เขาฝากเงิน แล้วก็คีย์ฝากเงินไปคีย์ฝากไปแต่ช่วงที่เราทำเนี่ยมันมีการเจริญสติตลอดเพราะ ผมจะไม่ให้พลาดเรื่องของการเจริญสตินะฮะผมก็ทำไปตลอดเจริญสติตลอดปุ๊บพอหยิบสมุดมาคีย์ข้อมูลฝาก 3,000 ผมก็เอาสมุดสอดไปในปรินเตอร์ พอสอดเสร็จปุ๊บผมก็ต้องปล่อยมือ ผมก็ต้องเอามือมาวางไว้ที่ฝาครอบปรินเตอร์ว่าณเวลานั้นนะถ้าจะพูดแบบทฤษฎีคือเกิดการสมังคี นะฮะคือเกิดการสมังคีเพราะปุ๊บเนี่ย มันวูบหายหมดเลย นะครับก็พอมันหายหมดเลยมันก็คือตัวตนหายไปเลยนะตัวตนหายไปหมดจิตว่างเลย นะครับตรงนั้นมันก็ยังงงๆเพราะเราไม่รู้ว่าตรงนี้คืออะไร แต่ว่าเราก็มาคิดดูอ๋อไอ้ที่มันเกิดความรู้สึกตัวตนหมดไปเนี่ยเป็นเพราะว่าณขณะนั้นนะเรารู้เท่าทันความเป็นจริงที่มันเกิดจากการปรุงแต่ง ในขณะที่ลูกค้าคุณสมศรีเดินมาเนี่ยมันมีความคิด นะครับมันมีความคิดว่าอ๋อคุณสมศรีเดินมาอ๋อฝากเงินอ๋อหยิบจับอะไรก็รู้สึกตัวอะไรมันก็คิดหมดอะปรินเตอร์อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่พอมันวางไปปุ๊บฝามือที่ไปกระทบกับฝาปรินเตอร์เนี่ยปุ๊บเนี่ย มันเข้าใจตรงนั้นเลยว่าอ๋อไอ้ที่เราคิดว่าปรินเตอร์เนี่ยมันคือความปรุงแต่ง แท้ที่จริงพอเราเอามือไปวางเนี่ย มันคือความรู้สึกตัวที่ปรากฏที่ฝ่ามือเนี่ยมันไม่ใช่ปรินเตอร์ แต่ที่เราคิดว่าปรินเตอร์เนี่ยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าสัญญาขันธ์มันเกิดขึ้น แล้วเกิดสังขารขันธ์ปรุงแต่งไปว่านี่คือปรินเตอร์แม้กระทั่งคุณสมศรีเดินมามันก็เป็นความปรุงแต่งที่เป็นสังขารขันธ์แล้วเราก็มีสัญญาขันธ์จำได้ว่าชื่อคุณสมศรีอะไร คือการทำงานของขันธ์มันทำงานตลอดเวลา แล้วเราก็ไปหลงคิดว่ามีเราไปทำงานแท้ที่จริงมันคือขันธ์ทั้งหมดทำงานแต่ไม่ใช่เรา แต่จนกระทั่งพอเราปึ๊บตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันเกิดการสมังคีปุ๊บเนี่ย ไอ้จิตเนี่ยมันหลุดออกมาจากขันธ์มันเหมือนอย่างนั้น ไอ้จิตตรงนี้มันก็คือไอ้รู้สองนี่เองมันหลุดออกมากับไอ้ตัวสิ่งที่มันปรุงแต่งไปทั้งหมด พอมันหลุดออกมามันจึงเกิดสภาวะตัวธรรมชาติเดิมปรากฏธรรมชาติเดิมตัวนี้ก็คือ ไอ้รู้สองนี่คือธรรมชาติเดิม คือปกติเราเนี่ยเรามาเรียนรู้เนี่ยมันจะรู้สองเป็นแวบๆพอเราสอนอาจารย์สอนปุ๊บมันก็จะเห็นรู้สองเป็นแวบๆแต่ณเวลาที่ผมเกิดตรงนั้นมันถาวรเลย มันไม่ได้แบบว่ามาแวบๆแล้ว มันขาดเลยมันตัวตนหายไปเลยตั้งแต่วันนั้นเลย แล้วก็ไอ้สภาพกายเรามันก็หายไปมันเหมือนกับสภาวะอรูปฌานที่พี่เขาบอกกายมันหายไปเลย แต่มันไม่ได้เกิดจากการที่เราไปเพ่งแล้วมันเกิดการหายไปชั่วคราวแล้วเดี๋ยวก็กลับมามีตัวตนใหม่นี่มันหายถาวรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วจิตมันก็ว่างเลยไอ้คำว่าจิตว่างเนี่ยมันคืองงนะมันไม่ปรุงแต่งเลยมันเหมือนกับโลกของอีกโลกหนึ่งอีกอวกาศอะ ไม่มีความคิดเลยเงียบ อะไรมันปรากฏทางตาทางหู อะไรขึ้นมามันเงียบมันไม่คิดเลย เนี่ยมันคือสภาวะที่ปรากฏณเวลานั้น แล้วมันก็ต่อเนื่องมาเป็น ลักษณะถาวรไม่ใช่ว่าเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับ นะมีอะไรจะถามสงสัยไหมล่ะ คือมันเล่าอยู่ในรายละเอียด187แล้วมันรู้สึก นะครับ
วันนั้นพี่ก็ทำงานต่อได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ยังเห็นยังได้ยินอะไรเหมือนเดิมแต่ตัวมันหายไป ตัวตนหายไปจิตว่างเลย ยังทำงานอะไรเหมือนเดิมเรารู้อยู่ภายในเราไม่ได้พูดให้ใครฟังว่าเราเกิดสภาวะอย่างนี้ แต่มันเปลี่ยนเลยอ่ะมันตัวตนมันหายไปแล้วมันเหมือนเราพลิกตัวเองเลย แล้วผมไปถามครูบาอาจารย์นะที่เล่าไปถามครูบาอาจารย์ทางวัดมหาธาตุนะซึ่งท่านเป็นสายวิปัสสนา ไปถามท่านท่านงงผมไม่รู้เลยว่าครูบาอาจารย์ที่หลายๆท่านที่ท่านสอนนั้นท่านยังไม่ถึง ท่านตอบไม่ได้ เพราะท่านยังไม่ถึงสภาวะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็สอนตามทฤษฎี ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะสอนตามทฤษฎีท่านยังไม่เห็นสภาวะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านหรอกเพราะท่านเป็นพระท่านก็ต้องสอนตามหน้าที่ของพระ ใช่ไหมแต่เราก็รู้ว่าท่านตอบเราไม่ได้ จนกระทั่งผมเองเนี่ยคือเราเป็นคนชอบอ่านชอบเรียนรู้ครูบาอาจารย์ทั่วๆไปหลวงพ่อพุทธทาสอย่างเงี้ยเราก็โอ้ตรงนี้มันก็ใช่หลวงพ่อสมพงษ์ที่อยู่วัดเขาประตูชุมพลซึ่งท่านเขียนอยู่ในหนังสือโพธิญาณ ผมไม่อ่านมันก็เป็นสภาวะเดียวกับผม ผมก็เปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านมีสภาวะแบบนี้มันก็เหมือนเราก็เหมือนท่านน่ะ หลวงพ่อพุทธทาสเอ่ยหรือว่าหลวงพ่อสมพงษ์หรือหลายๆท่านน่ะที่กล่าวมาเนี่ยแต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรตอนนั้น เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรแต่ว่ามันหมดไปแล้ว สภาวะแห่งตัวตนมันหมดไปแล้ว นั่นแหละตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ว่า ณแต่นั้นต้นมาเนี่ยพอเราหมดเนี่ยนะเราพูดไม่ออก เวลาเราจะสอนใครหรือพูดให้ใครฟังเนี่ยว่าตอนนี้เราไม่มีตัวตนไม่รู้จะพูดยังไง มันสอนไม่ออกอ่ะมันเหมือนครูบาอาจารย์บางท่านที่เราไปเรียนหนังสือเนาะสอนคณิตศาสตร์หรือสอนวิชาอะไรเขาเก่งแต่เขาสอนให้เรารู้เก่งตามเขาไม่ได้เนี่ยมีเยอะนะเราก็ไม่สามารถสอนใครได้ จนกระทั่งต้องมาฟังคนนู้นคนนี้เขาสอนยังไงอะไรต่ออะไรเงี้ย ก็มันก็เป็นแค่รู้อยู่ในใจแต่พอเมื่อมาปิ๊งอาจารย์สมหวังนี่แหละที่ว่าวิธีการที่จะพูดอะไรให้มัน สื่อสารให้คนฟังแล้วมันเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจเนี่ย มันต้องเอาแบบนี้นะผมก็เลยศรัทธา อาจารย์สมหวังก็เลยเนี่ยเข้ามาช่วยงานอาจารย์สมหวัง นะมันเป็นอย่างนี้
เวลาที่ทำงานอยู่เนี่ยค่ะพี่จะอยู่กับรู้สองตลอดเวลาไหมคะสมมติว่าเราประชุมเราคุยเราต้องทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยพี่จะอยู่กับรู้สองขณะเดียวกับทำงานไหมคะ
คือถ้าพูดทางทฤษฎีมันใช่แต่ถ้าพูดทางปฏิบัติมันไม่ต้องทำอะไรแล้ว มันมีเป็นธรรมชาติของมันเอง
หมายความว่าความคิดในการทำงานเหรอคะ
อ๋อความคิดก็ทำงานไปความคิดในการทำงานก็ทำไปมันคือรู้หนึ่งไง
ที่สมมติว่าจะวางแผนอะไรอย่างเงี้ย จ้ะ
ไอ้รู้หนึ่งยังทำงานตามหน้าที่นะแต่มันจะมีจิตที่หลุดออกมาจากรู้หนึ่ง เป็นสภาวะแห่งจิตเดิมแท้ที่มันว่าง มันจะแยกกันมันเหมือนกับที่ท่านเปรียบเหมือนรางรถไฟสองรางคู่ไอ้การทำงานของรู้หนึ่งก็ทำงานไปแต่ว่าไอ้ตรงรู้สองเนี่ยมันจะว่างตลอดเวลา
พร้อมเพรียงกันเลยใช่ไหมคะ
พร้อมเพรียงกัน
อย่างขณะพี่พูดอย่างนี้พี่ก็อยู่ในความว่าง
ว่าง ว่างตลอดเวลาพูดได้ทำงานได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนที่เราทำแต่คนทั่วไปเนี่ยมันจะไปอยู่กับรู้หนึ่งแล้วมันก็ไม่ว่าง
ต่อเนื่อง
แต่เรามันจะว่างตลอดเวลา
ค่ะ ไม่ทราบว่าเหตุแห่งการเกิดสมังคีครั้งนั้นเนี่ยพี่เคยวิเคราะห์ไหมคะว่าเกิดจากอะไร
คือผมว่าของพวกนี้นะมันไม่มีใครคาดเดาได้เลย มันเกิดขึ้นเองเหมือนกับคุณเนี่ยคุณเอกเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นเอง หรือหลายๆท่านนะผม ก็ฟังมาหลายรุ่นนะมันเกิดขึ้นเองแม้กระทั่งคุณตินเนี่ยเขาก็เกิดขึ้นเอง มันเป็นช่วงเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้มรรคทั้งแปดมันสมังคีอ่ะ พอมันสมังคีปั๊บมันไม่ได้มีเจตนา ไปตรัสรู้เองหรืออะไรนะมันเกิดขึ้นมันเองในขณะที่มันพร้อมเพรียงกันทำงานนะมันก็ปุ๊บขาดเลย ขาดจากอุปาทานทันทีเลย มันแบบนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราปฏิบัติเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะบรรลุธรรมบรรลุเราทำไปเถอะเมื่อไหร่พละกำลังหรือว่าอินทรีย์มันแก่กล้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีพลังตัดอุปาทานทันที อัตโนมัติ รู้เฉพาะตน
พี่คะแล้วความละเอียดมันละเอียดขึ้นไหมคะเหมือนกับว่าณขณะวันนั้นกับวันนี้ความละเอียด
โอ้ละเอียดละเอียดขึ้นเดี๋ยวนี้ละเอียดขึ้น
คำว่าความละเอียดของพี่คืออะไรคะหมายความว่าละเอียดขึ้น
อ๋อมันรู้เท่าทันความคิด
ในความหมาย
มันรู้เท่าทันความคิด
มันแยบคายยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
มันแยบคายมันละเอียดเพราะว่าไอ้แต่เดิมเนี่ยความคิดมันไหลไปแล้วไปโกรธไปโลภไปหลงแล้วถึงจะรู้ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ตอนนี้มันเหมือนว่าก่อนที่จะโกรธเนี่ย ก่อนที่เราจะคิดเนี่ยมันจะมีจิตที่ว่าง จิตเดิมแท้เนี่ยมันว่างนะแล้วพอมันมีการผัสสะกระทบแล้วเนี่ยมันจะคิดไปตามผัสสะใช่ไหมมันก็จะไหลไปความคิด ไอ้การที่ไหลไปกับความคิดน่ะนั่นคือกระบวนการของอริยบุคคลของแต่ละขั้น การที่ไหลไปมากเนี่ยเอามากสุดก็คือปุถุชน การที่ไหลออกไปแบบยังรักโลภโกรธหลงแต่ตัวตนไม่มีก็เป็นโสดาบันการที่ยังรักโกรธมันเหลือ 50% ก็เป็นสกิทาคา การที่มันไม่ไหลไปมันอยู่แค่รู้มันก็เหมือนกับจบ
แล้วอย่างประวัติของที่ในพระไตรปิฎกบอกว่านางวิสาขาไม่แบบอยู่ในขั้นโสดาบันแล้วก็คือเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราแล้วก็คือท่านก็เกิดสภาวะว่างแบบพี่แต่ว่ามันก็กลับมาที่บุคคลธรรมดาแล้วก็กลับไปสภาวะว่างสลับกันไปสลับกันมาถูกต้องไหม
คือสภาวะของโสดาบันเนี่ยมันยังว่างแบบไม่เต็มที่มันยังว่างเหมือนจะเปรียบกันว่า 25% แต่ใน 75% เนี่ยมันไหลไปกับความรักโลภโกรธหลงมันยังคิดอยู่ไงมันยังมีลูกยังมีหลานยังมีอะไรยังเกิดความรู้สึกนี่หลานเรานะนี่ลูกเรานะลูกเราตายหลานเราตายมันก็จะคิดปรุงแต่งไปแล้วมันก็จะเกิดความเสียใจ แต่ถ้าเกิดคนที่มันพัฒนาสูงขึ้นไปจนถึง สกิทาอนาคาเนี่ยมันก็แค่รู้อย่างเดียว มันไม่ไหลไปกับความคิดแล้วมันเห็นมันเกิดการตายอะไรเกิดขึ้นมันก็รู้ แต่มันไม่ได้ไหลไปกับความคิดเมื่อไหลไม่ไหลไปกับความคิดความเสียใจความอะไรมันก็ไม่มี
แสดงว่าทุกคนที่เกิดสภาวะนี้ก็คือรู้ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องไปถามใครใช่ไหมคะ
มันต้องมีครูบาอาจารย์สอนเหมือนกันนะ
อย่างที่เจอในคลิปเนี่ยทุกคนจะเกิดสภาวะคล้ายๆกันเนี่ยค่ะแสดงว่าทุกคนเนี่ยจะเกิดเหมือนกันโดยที่
คือตรงนั้นมันไปอยู่ในขั้นตอนที่เราปฏิบัติ
ค่ะ
แต่ถ้าจริงๆแล้วนะถ้าเราเอาอย่างสูตรของท่านพายะเนี่ยณเวลาเนี้ยที่ฟังเนี่ยมันก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ทันทีเหมือนกัน คือในพุทธกาลเนี่ยมันจะมีคนที่บรรลุธรรมเฉพาะหน้าเวลาพุทธเจ้าเทศน์เฉพาะหน้ากับบางคนที่ยังไม่บรรลุแต่ต้องไปปฏิบัติก่อน ใช่ไหมไปปฏิบัติจนบรรลุแต่ก็คือเอาหลักการที่พระเจ้าสอนนั่นแหละไปปฏิบัติ
จ้ะ อย่างที่ท่านอาจารย์สมหวังว่าเมื่อเราอยู่กับรู้สองนานขึ้นก็คือเราอยู่ที่โสดาปัตติมรรคก็คือเราเดินทางถูกต้องแล้วถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วมันอยู่ในเส้นทางแล้วเหมือนแบบผมเปรียบเทียบเหมือนโยนลูกโบอะโยนโบลิ่งอะพอมันโยนลงหลุมนั่นแล้วนะไอ้รางแล้วนะยังไงมันต้องลงรู
อ๋อ จ้ะ
แต่ถ้าเกิดคุณโยนไม่ลงรูนะมันไปอยู่ข้างนอกรูนะคุณยังไงก็ไม่ลงรู
แต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเราจะไม่หลุดหมายความว่าเราก็ยังจะกลับไปคนธรรมดาได้เพราะกำลังเดินทางอยู่ถูกต้องไหมคะ
คือถ้า โอ้ถ้าลงรูแล้วมันลงรูนะลงรางแล้วมันก็ลงรางแล้วนะรางไอ้โบลิ่งอะ
จ้ะ
ถ้าคุณอยู่กับรูสองไปเรื่อยๆนะมันยังไงก็ต้องลงรู
อืมค่ะ
แน่นอนเลยไม่มีคำว่าไหลรอบนอกออกมานอกรูแล้ว
ไม่งั้นสมมติว่าในชีวิตประจำวันนี้ขอถามเยอะหน่อยนะคะแต่ว่าสมมติว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเมื่อเกิดเหตุการณ์รอบข้างเหมือนแต่ละคนบุคคลรอบเรามาพูดจาอะไรทำให้เราเกิดอารมณ์อะไรเรื่อยๆเรารีบกลับเข้ามาอยู่กับรู้สองเลย ถึงแม้จะหลุดไปก็รีบกลับเข้ามาอยู่กับรู้สองให้คีปคงไว้
นั่นเป็นเรื่องของอินทรีย์แต่ละคนไม่เท่ากัน
ถ้าทำได้ให้ทำใช่ไหมคะ
ก็ให้รู้ณเวลาไหนก็ได้ที่คุณมันไหลไปกับความคิดแล้ว การไหลไปความคิด <coughs> บางคนไหลไปชั่วโมงนึง
จ้ะ
แล้วไปรู้ตอนชั่วโมงที่นาทีที่60ก็เป็นกำลังของอินทรีย์คุณ แต่บางคนมันก็แค่30นาทีเสียใจ30นาทีแล้วก็หาย
แต่กลับมาอยู่กับความรู้สอง
มันก็กลับมารู้สองนั่นแหละ
ธาตุรู้นี้จ้ะ
รู้สองคุณอยู่แค่ 25% ก็ไหลไปไกล 75% ไง
จ้ะ
ถ้าคุณรู้สองอยู่ 50% ก็ไหลไป 50% ถ้าคุณรู้สองอยู่ 100% มันก็ไม่ไหลไง
ทีนี้เราต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าว่าปรากฏการณ์ที่สภาวะที่พี่เกิดมันจะเกิดของมันเองโดยเมื่อมันพร้อมแล้วถูกต้องไหมคะ
มันพร้อมแล้วมันจะเกิดของมันเองไม่มีใคร
แต่ก็ว่าให้ขยันทำไปเถิด
ขยันทำไปเถิดแต่พุทธเจ้าทรงรับรองไม่เกิน7ปี7เดือน7วัน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นานไหม7ปี
ก็นานอยู่ <laughs> แต่ก็ทำมาหลายสิบปีแล้ว
โอ้นานแล้วเราเกิดมาเป็นล้านล้านชาตินานกว่านี้นะ7ปีไม่นานนะ7ปีไม่นานทำไปเถอะไม่เกิน7ปี แต่ผมว่าเนี่ยอาจารย์สมหวังนี่ไม่เกินหรอกไม่เกินเดือนไม่ต้อง7ปีหรอกไม่เกินเดือน นับหลักเดือนเพราะผมเนี่ยเช็คพิสูจน์กันมาหลายคนแล้วเนี่ยหลักเดือนหลักวัน หลักเดือนหลักวันนะนะไม่ใช่หลักปีอะนะเพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจเต็มที่ว่าถ้ามาตามแนวทางอาจารย์สมหวังแล้วหลักวันหลักเดือนนะ ไม่ถึงหลักปีหรอก สาธุครับ
ก็วันนี้รู้สึกว่า ขอบคุณพี่มงคลครับ พี่มงคลนี่ก็เป็นผู้ช่วยผมที่ดีนะครับในบางแง่มุมเนี่ยเขาก็อธิบายได้ดีกว่าผมเนาะ อันนี้เดี๋ยว ช่วงบ่ายผมว่ากลับเลยดีไหมครับเพราะมันจะหมดเวลาแล้ว <laughs> พอดีมันคือหลายคือธรรมะเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกิดมีคำถามจะไหลไปเรื่อยๆนะฮะบางคอร์สเนี่ยจะไม่ค่อยถามมันก็จะช่วงบ่ายเราก็จะมีกิจกรรม เขาเรียกว่าแยกตามกลุ่มแล้วก็มาสัมภาษณ์กันอะไรกันแล้วคุยกัน เดี๋ยวพอดีเนี่ยตะกี้ก็เก็บพยายามที่จะดูว่าตรงไหนที่ยังต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะที่จากคำถามเนี่ย คำถามหนึ่งเนี่ยที่ตะกี้ที่คนจะสงสัยกันนะผมจับประเด็นได้2คำถาม นะที่ยังจะต้องคิดว่าอธิบายรายละเอียดคำถามแรกคำว่าตัวหายตัวหายนี่ทุกท่าน เขาเรียกว่าถ้าเกิดพูดว่าตัวหายเนี่ยทุกท่านน่ะนึกยังไงฮะคำว่าตัวหายเนี่ย ตัวหาย ผมว่าทุกท่านสงสัยนะตัวหายมันตัวหายกับหายตัวไม่เหมือนกันนะฮะ บางคนจะนึกว่าหายคือเราไม่ได้คือการที่เรา เดินตามทางพระพุทธเจ้าถ้าไม่ได้เป็นผู้วิเศษนะฮะ เดี๋ยวบางคนจะคิดว่าเอ้ตัวหายหมายถึงว่าหายตัวได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะ ไอ้คำว่าตัวหายเนี่ยมันหมายถึงว่าไอ้ตัวอุปทานความยึดน่ะ ไอ้คำว่าตัวหายหมายถึงว่าไอ้ตัวความยึดมั่นถือมั่นในตัวเนี่ยมันหายนะก็คือตัวเราเนี่ยที่จริงมันไม่มีไงฮะแล้วเราไปยึดว่ามันมีขึ้นมาเนี่ยตัวเนี้ยเราเข้าใจพอเราเข้าใจปุ๊บมันเลยตัดไอ้ตัวเนี้ยมันก็เลยตัวหายไอ้คำว่าตัวหายเนี่ย ก็คืออธิบายอีกนัยยะหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งคือว่าอุปทานพอมันขาดปุ๊บเนี่ย ไอ้ความยึดมั่นในตัวเราเนี่ยมันหายพอหายปุ๊บมันจะเป็นความว่าง ความว่างในความรู้สึกนะครับไม่ใช่ว่ากายหายนะฮะมันว่างในความรู้สึกความรู้สึกยึดเนี่ยมันหายมันก็เลยว่าง เพราะไม่มีการปรุงแต่งต่อเพราะไอ้การปรุงแต่งมันจะโยงความรู้สึกนึกคิดกับกาย มันเหมือนมันเชื่อมต่อกันพอเราตัดโชว์เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเรามันหายพอหายปุ๊บมันก็เลยเป็นความว่าง มันเป็นความว่างขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยอธิบายส่วนประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมจะเจอคำถามบ่อย ว่าเวลาทำงานแล้วอะไรแล้วเนี่ยแล้วเราจะทำงานได้เหรอ ที่จริงเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยฮะ มันคือเราจะเข้าใจผิดนึกว่ามันเป็นภาระที่เราต้องทำสองอย่างพร้อมกัน ธรรมะเราก็จะเอางานแล้วก็อยากจะได้ที่จริงไม่ใช่ ที่จริงมันไม่ใช่มันทำคู่กันไปแต่มันทำคู่กันไปแบบมีญาณปัญญาไปด้วย อันไหนควรทำก่อนอันไหนควรทำหลัง มันไม่ใช่ทำแบบลักษณะว่ามีงานสองอย่างเพิ่มงานอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเพราะว่าผมจะเจอคำถามนี้บ่อยด้วยความที่เขายังอยู่รู้สองไม่ได้ รู้สองเนี่ยไม่ได้เป็นรู้ที่เป็นภาระนะครับมันเป็นรู้ที่เป็นรู้ที่อัศจรรย์ เวลาคุณทำงานเนี่ย เอาอย่างเงี้ยเวลาคุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยตอนที่คุณมีสมาธิกับไม่มีสมาธิอันไหนดีกว่ากัน สมาธิดีกว่าแล้วมันเป็นภาระไหมฮะสมาธิ ก็แบบเดียวแต่ว่าไอ้รู้สองนี่มันเหนือสมาธิไงฮะเพราะมีปัญญาด้วย ปัญญาสมาธิมันจะมีแต่ความสงบใช่ไหมฮะความว่างๆแต่ไอ้ตัวรู้สองนี่เป็นตัวปัญญาเสริมสมาธิอีกมันดังนั้นเนี่ยมันโอ้โหมันดีกว่าดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยอธิบายทุกท่านฟังว่าไอ้การ เข้าถึงรู้สองไม่ได้เป็นภาระ นะฮะเพียงแต่ว่าคือไอ้ตัวรู้สองเนี่ยเป็นลักษณะว่าผมอธิบายให้คุณเข้าใจเท่านั้นเองว่าไอ้รู้สองมันอยู่ตรงไหนแล้วมันทำงานยังไงก็เหมือนมืออย่างเงี้ยมือทำหน้าที่อะไรครับ หยิบจับใช่ไหมฮะไอ้ตัวรู้สองก็คือเราเข้าใจธาตุรู้ก็ทำหน้าที่รู้แล้วมันแยกแบ่งแยกกันมันเป็นปัญญาที่เราแยกออกจากกัน งานส่วนงานและไอ้รู้สองก็รู้ไปด้วยพร้อมกัน ไอ้รู้สองนี่เป็นรู้ว่างๆไอ้ความว่างเนี่ยนะมันเป็นตัวปัญญาไปด้วยตัวดังนั้นเนี่ยงานมันจะมีคุณภาพมาก การทำงานด้วยความคิดกับการทำงานด้วยไอ้รู้สองรู้ว่างๆเนี่ยไอ้รู้ด้วยรู้สองเนี่ยมันทำงานที่ดีกว่านะครับ ในเวลาเท่ากันเนี่ยไอ้รู้สองเนี่ยมันทำงานละเอียดด้วย และเร็วด้วยดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติธรรมในลักษณะ การเข้าใจรู้สองเนี่ยมันไม่เป็นภาระไอ้ที่เราถามว่ามันทำด้วยกันได้ไหมเพราะว่าปัจจุบันเขาสอนสิ่งที่เป็นภาระ อย่างเช่นนะอันนี้ผมไม่ได้ว่านะอย่างการบริกรรมอะไรทุกอย่างคุณว่าเป็นภาระไหม คุณขับรถเนี่ยคุณจะไปท่องอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย อันตรายไหมครับอันนี้คือภาระ คนก็เลยจดจำว่าการปฏิบัติธรรมเหมือนเป็นภาระใช่ไหมครับหรือว่าการขับรถปุ๊บคุณไปดูลมหายใจเนี่ยอันตรายไหมครับ คือถ้าเกิดสมถะเนี่ยจะอันตรายนะฮะคุณเนี่ยจะต้องไปทำนั่งอยู่คนเดียวแต่รู้สองไม่ใช่รู้สองมันคือรู้ไงฮะมองอะไรแล้วก็รู้รถมาตรงไหนมันก็รู้แต่มันรู้แบบสักแต่ว่า มันก็เลยไม่เป็นภาระ แต่การทำสมาธิในกิจกรรมประจำวันเนี่ยอันตรายมากนะเพราะมันจะอยู่กับอารมณ์เดียว พออยู่อารมณ์เดียวปุ๊บมันจะไม่ดูรอบด้านไงฮะมันไม่มองแบบรอบด้านเพราะตอนนี้รอบด้านมันอันตรายไหมอะไรไหม นะมันจะอยู่แต่สมาธิอย่างเดียวมันก็เลยอันตรายใช้ชีวิตไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยไอตัวรู้สองหรือธาตุรู้ถ้าเกิดคุณเข้าใจปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นรู้ว่างๆรู้ที่มันไม่เอาอะไรอ่ะธาตุสมาธิมันก็ไม่เอาปัญญามันก็ไม่เอาแต่มันเป็นรู้แบบบริสุทธิ์นะที่เขารู้บริสุทธิ์นะผมขอจบเท่านี้นะครับ